อยู่ อยู่ อยู่ครับผม อะไรวะ กระสูบโทนบ่ โอ้โห กระสูบโทนจริงๆ ด้วย เย็ดเข้ครับ <laughs> กระสูบไซส์โลครับผม โอ้ ให้น้าๆ ชมครับผม กระสูบไซส์โลครับ โอ้โห มีเห็บหมัดด้วย โอ้โห ดูครับเหยื่อ เหยื่อประมาณ 6 นิ้วนะครับผม <laughs> น้าชมครับ <laughs> ตัวเหยื่อครับ 6 นิ้วนะครับผม ไม่ใช่เล็กๆ นะครับ เหยื่อ 6 นิ้วนี่ ตัวปลาครับ กระสูบครับ ไซส์โลครับผม กัดเต็มคำเลยครับ <laughs> ดูดจวบเลยครับ ดูครับ รอบแรกกัดไม่โดนนะครับผม โอ้ สุดยอดครับผม ไซส์สวยๆ ครับ กระสูบครับ เต็มคำนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวหาดูกันต่อครับ อู้ มีโดไหมเนี่ย ไม่มีครับ ไม่มีกระสูบจุดนะครับ ไซส์โลครับผม โอ้ สุดยอด สุดยอดครับ ดูเข้าครับ นี่ครับ เต็มปากเต็มคำครับ เต็มแง่งเลยครับผม โหดจริงครับผม 4 โอนะครับเบ็ด เบ็ด 4O 5O ครับผม เบ็ด 5O ครับ ยังมีตัวอยู่เว้ย เบ็ด 5O นะครับผม โอ้โห เบ็ด 5O เหยื่อยาง 5 นิ้วนะครับผม นี่มีรอยชะโดกัดไปแล้วสองสามตัวครับผม แต่ไม่โดนนะ รอยฟันมัน มันกันเลยครับผม สูบไซโล <laughs> ตกต่อครับ คลื่นดันมาเลย สัตว์เอ้ย ไม่เอา เรียบร้อย กัดแล้วครับ อุ้ย ไม่อยู่ โอ้โห อุตส่าห์จะกัดได้ แม่งเอ้ย เอาหางไปอีกแล้ว ขึ้นจิบเลย ดันใส่เลยซะด้วย ตัวเล็กดู ช่วงสายแล้วนะ เอาหางไปเลย นี่เรียบร้อย เป็นไงมึง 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 หือ เรียบร้อย โดนจนได้ครับ ไอโดครับ เป็นไงมึง โอ้ เต็มคำครับ เป็นไงมึง เดี๋ยวครับผม ขอดูแผลก่อน โอ้โห เรียบร้อยครับผม เอาเหยื่อใหญ่ไปครับ ไปล่อตีจิบอยู่พักหนึ่งครับผม มาจนได้ครับผม ไอโดครับ ไซส์สวยๆครับ ไซส์อยู่ประมาณสักโลนึงครับผม ไอโดไซส์โล ตีอยู่นานครับผม โอ้ เข้าเต็มคำเลยครับ นี่เอาตัวใหญ่นะครับ ขึ้นจิบไปรอบนึงนะครับผม นี่มีตัวอยู่นี่ มีตัวขึ้นจิบอยู่นะครับผม ก็ โอ้ ติด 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 โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับ ไอ้โดไซส์งามๆ แต่ฝนเริ่มจะลงเม็ดแล้วครับ เดี๋ยว ขอเดินกลับรถก่อนครับผม เดี๋ยวของจะเปียกนะครับผม เดี๋ยวปิดคลิปกันครับ